มาค่ะพี่น้องค่ะตำเล็บมือนางครกใหญ่เลยจ้ะ มาแซ่บๆกันจ้า นี่ค่ะสวัสดีค่ะ กินกับพลอยจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พลอยมากับเมนูเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
จ้า ได้เมนู
มากับเมนูตำตีนไก่หรือตำเออ <laughs> พี่น้องคะเสียดายค่ะบ่หันลืมกดทายจ้ะพี่น้องค่ะมาเป็นโคกบักไง
ตีนไก่หรือเล็บมือนาง จ้าพี่น้องค่ะ จะนายเนาะ ถาดเป็นไงเลยพี่น้องคะสวยจุ่มกุ้มเลยแต่น้องพลอยลืมอีกแล้วลืมกดทายโอ้ยมากินต่อค่ะพี่น้องค่ะ
เสียดาย ลืมตลอดตะเกา ตะเกาแม่นแนทกดให้จ้าพี่น้องค่ะ
จะได้เนาะ
มาที่นี่แนทบ่อยู่
ตาใช้ตะกัวอะไรไปสิล่ะแล้วไปจากเรียนรู้
เซ็งเลยยังจากตอนได้หนึ่งสอง
มาค่ะพี่น้องค่ะ เอาปูนมาใส่ปูนมาใส่
โอ้ยแสบคือเก่าบ่เป็นหยัง
รอบสองพี่น้องอืม
เสียดายข้างน้อยย่ายเนาะถาดบักใหญ่จนมันหล่นแสบคือเก่าละเฮา
อืม ลืมตลอดจ้ะของพ่อของพ่อกำนันลืมดีดีกินฟรีไปหลายรอบจ้ะ
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นจ้ะรับอย่างกินเฮ้า
อืม
อืมสีสันจัดจ้านมากครับพี่น้องคะ
จัดจ้านมาก
ถ้าไม่เห็นยายนวลคือ
เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย
กระเพาะขึ้นปะ
อืม
อืมกรุบกรุบพี่น้องคะ
ใส่ผักบุ้งน้ำนะคะพี่น้องค่ะผักบุ้ง
แซ่บ มาแซ่บๆน้ำน้ำพลอยน้ำเมนูเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บรอบสองกินมาให้อิ่มหลังจากจะลืมกดได้เห็นก่อนอืมกรุบค่ะ
กรุบมากง่าย
มาด้วยกันอือหืออือหือ
ติดปากแล้ว
อืมอืมเสียงดังกรุบกรุบพี่น้องจ๋าพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดแน่นอนจ้ะมาสับแจกน้องพลอยน้ำแม่นวลจ้ะมาเนี่ยตำเล็บมือนางเฮ็ดยังไงน้องพลอยเจ้าเจ้าลวกบ่
เล็บมือนางลวก
ลวกอยู่บ่
ลวกข้าวเดียวจ้ะพี่น้องค่ะลวก
อืม
ซ้ำเทน้ำหอนใส่จ้ะ
อืม
ลวกแล้วก็เอามาแช่โซดา
อืมน้องน้ำแข็งบ่
นอกจ้ะ
แห้งกรอบแห้งกรอบกรอบ
คันลวกโดนมันสิเป็นเหลวๆ
ไอ้แพ้เทศกับกรอบ
อืม
กรอบเพื่อนอืม ต้องขอโทษพี่น้องหลายเด้อแต่แม่นวลติดนิสัยกินเร็วเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> เบียกหลายงานหลาย
กินเลือดแต่หยำเนินบ่
อ้ำมึงอ่ะ
อ่ำ
อืมยำแล้วเนาะมันมันเจ้าเลือดละติ ถ้าอยากหัวเนาะสองเมนูค่ะพี่น้องขามาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า รักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่เข้ามารับรับชมและเป็นกำลังใจให้ลูกๆด้วยจ้าพี่น้องจ๋า อืม
กรุบ
มีแม่แน่ไปใส่
นั่นไง
ทำงาน
ทำงาน
แทนกันจ้ะทำงานแทนแม่นวลน่ะจ้ะสลับกัน แม่นวลบ่ได้มาแม่นวลก็ทำงานแทนนายแนทนายแนทก็มา ขาไก่พี่น้องค่ะ ซุ่มกันซุ่ม อื
อืม
ม
กรุบมาก
อืมจ้ะพี่น้อง น้ำเยิ้มๆเลยจ้ะ เผ็ดดูเดือดจ้ะพี่น้องค่ะ แต่แซ่บแซ่บ
เผ็ดแซ่บเผ็ดส่วง
อืม
อืม
น้องพลอยแล้วหมักห่อคือเมีย ห่อคือน้องพลอยกันนะ ห่อแบบไหนพลอยจังซี่โอ้
ว่า
คำใหญ่ตาสวดแล้วพี่น้องคะนี่ <laughs> ยายนวลคำใหญ่ตาสวด
อืม
อืม
สุดยอดไหม
ปากบอก คำนี้แบบ
พ่อยกินเผ็ดนะคะพี่น้องค่ะ
อ่ะ
แม่นวล
กินเผ็ดเหรอ
แม่นวลสิสู้ไหวปะ
พริกอย่างพี่น้องคะพริกสคูโอ้ไม่ใช่สคูมันจะเขียวๆยาวๆใหญ่ๆอันนี้พริก
ใช่ พริกหวานพริกหยวกพริกหยัง
พริกหยวกเออ
แม่นปะแม่นพริกหยวกปะ
ใช่ไหม พริกหยวกที่เขามาตำน้ำพริกไว้จ้ะ
ต้องถามพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ
กินเป็นอย่างเดียวพี่น้องคะลังเทียเฮ็ดคลิปกับเร่งรีบเนาะ <laughs> คือบอก อืม อืม น้องพ่อแล้วใส่ผักบุ้งน้ำเนื้อจากพี่น้องค่ะ หวานหวาน โดนๆยังหายแม่นวลมาออกน้ำพันลืมกดคลิปเนาะจ้ะ
บ่ไหวบ่ไหว
น้องพลอย ไม่ไหวเลย
อืม อืม
มาคุณ
ช้อนจัง
อ๋อ อืม ชอบเสียงมาก
กรุบมาก เต็มดัง
มากินผักจ้ะพี่น้องค่ะ อืม มันก็กรอบดีค่ะ กินแล้วแซ่บแซ่บ พี่น้องมันมันก็แซ่บตลอด
แซ่บทุกช่องเลยค่ะ ถาดบักใหญ่
ไปช่องไหนก็แซ่บจ้ะ รับจ้างกินนะจ้ะพี่น้องค่ะถ้าต้องเอาให้คุ้ม
อืม
อืม
เดี๋ยวคนละตอนใหญ่
อืม
เอาบ่แม่น อืม
อืมอืมค่ะอืม
อืม
อืม
กรุบ
เผ็ดสุดๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แต่น้องพลอยเราปรุงได้รสชาติมันก็เลยเอาอยู่ มะเขือจ้ะ
เขือม่วง มะเขือม่วง ขัน
อืมแซ่บเลย
ขันสีเหลืองเพิ่นก็เอิ้นมะเขือเหลืองจ้ะ
อืม
เออ
ผมสีเอิญมะเขือดำ
เออ
เขือดำพี่น้องค่ะ
อืม
อืม อืม
สะใจ
เดี๋ยวขอพักกรอบๆข้ามหนึ่งค่ะ
แม่นวลกินแซ่บ
อืม
จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะเบิดแล้วเนาะจ้าถ้ากินหมู่มากกินบ่สุภาพพลอยกับแม่นวลก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมน้องพลอยกับแม่นวลจ้า
จ้า